ออกง่ายดายมากเลยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆและผู้ติดตามทุกคนครับ พบกับช่องsuwit manasthaisongนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ในกรณีเร่งด่วนนะครับ ที่เราต้องการถอดข้อต่อท่อ PVC เก่าที่เรา ติดกาวไปแล้วนานแล้วนะครับเรามีความจำเป็นต้องใช้เนี่ย ซึ่ง เราอยู่หน้างานนะครับ ไม่มีความสะดวกที่จะหาอุปกรณ์อย่างเช่นเราเอาไปต้ม หรือว่าซื้อทินเนอร์มาแช่อย่างเงี้ย อย่างเช่นในคลิปก่อนที่ผม ทำไปนะครับที่ใช้ทินเนอร์แช่ เราสามารถเอาข้อต่อออกได้แบบเร่งด่วนนะครับ ใช้เวลาแค่ไม่ถึง 5 นาทีนะครับ ก็สามารถถอดข้อต่อแบบนี้ออกได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ปกติหน้างานเรา ก็จะใช้กาวท่อ PVC อยู่แล้วนะครับ เราต้องมีไฟแช็กด้วยนะครับ แล้วก็ครีมสำหรับหมุนออกนะครับ นี่คือติดกาวนานแล้วนะครับ ดูรอยนะครับ เก่ามาก อันดับแรกนะครับ เราก็ ทากาวนะครับ กาวทาท่อเนี่ยทาลงไปเลย ทาไปที่ด้านในท่อนะครับ ทาให้ทั่วๆเลยนะครับ แล้วก็เราอย่าปล่อยให้กาวแห้งนะครับ เพราะว่า มันจะจุดไฟไม่ติดนะครับ แล้วก็ใช้ไฟแช็กจุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้ท่อด้านในที่เราจะถอดออกเนี่ยให้มันนิ่มนะครับ เราถึงจะถอดออกได้นะครับ ถ้าในกรณีที่เรากะเวลาไม่ถูกแล้วก็ หรือว่าไฟมันดับเร็วเกินไปนะครับ ทำให้ท่อยังไม่นิ่ม เรายังถอดออกยากนะครับ กรณีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ถ้าไฟดับก่อนแล้วก็เราถอดออกไม่ได้แบบนี้ครับ ถอดออกยาก ไม่เป็นไรครับ เราอย่าไปฝืนมันนะครับ ให้เรา ทากาวแล้วก็จุดไฟใหม่นะครับ แบบนี้เราอย่าไปฝืนมันนะครับ ให้ทากาวใหม่นะ แล้วก็ทำการจุดไฟใหม่ จากนั้นเราก็ ทิ้งไว้นานกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ใช้ครีมบิดออกเลยนะครับ จะเห็นว่าจากนี้มันก็จะนิ่มกว่าเดิมนะครับ นี่ครับออกแล้วครับ ง่ายดายมากนะครับ ต่อไปเราจะไปถอดท่ออันเล็กนี้ให้ดูนะครับ ทากาวทาท่อ PVC ด้านในท่อนะครับ ทาเข้าไปทั่วๆนะครับ จากนั้นก็จุดไฟนะครับ แล้วเราก็ปล่อยไว้ให้สักพักหนึ่งนะครับ นะครับ ออกแล้วครับ ง่ายดายมากนะครับ ข้อต่อของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เสียรูปนะครับ สามารถนำไปใช้งานต่อได้นะครับ ผมจะทำให้ดูอีกอันนึงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทากาวทาท่อ PVC เข้าไปด้านในนะครับ ทาให้ทั่วๆนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ก่อนจะทำการจุดไฟ ให้นำผ้ามาเช็ดกาวออกที่นิ้วมือเราด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนเราจุดไฟ ไฟจะติดกาวที่นิ้วมือเรานะครับ เราจะเกิดอันตรายได้นะครับ มีใช้ในกรณีเร่งด่วนนะครับ อยู่หน้างานนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ แต่เราก็มีกาวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เรา กาวทาท่อคือเราต้องใช้อยู่แล้วนะครับ ออกง่ายดายมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง suwit manasthaisong นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ